มีฮะดิษพูดถึงน้ำหอมชะมดเชียงนะครับ ว่าเป็นน้ำหอมที่ดีที่สุด รายงานในมุสลิมหมายเลข 2252 นะครับ ว่าอบูซาอีดอัลคุดรีนะครับได้กล่าวว่าท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ชะมดเชียงคือน้ำหอมที่ดีที่สุดนะครับ ใครอยากรู้ว่ากลิ่นชะมดเชียงเป็นยังไงเนี่ย สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเพราะว่าอยากรู้ว่ากลิ่นชะมดเชียงเป็นยังไงเพราะได้ยินมาหลายฮะดิษนะครับ เมื่อเปิดฝานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบลูกกลิ้งนะทาง่ายนะครับผม กลิ่นก็ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าชอบเลยนะครับผมตอนแรกผมเฉยๆนะ พอดมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ชอบแล้วนะ ใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ สั่ง 1 ขวดเนี่ยถ้า 3 มิลลิลิตรนะจะมีค่าส่งนะครับ แต่ถ้าสั่ง 2 ขวดเนี่ยส่งฟรี ก็สามารถสั่ง 2 ขวดแล้วก็ไปขายเพื่อนอีก 1 ขวดได้นะ ใช้วิธีแบบผมนะครับ รีบสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ